พี่น้อง พบกันอีกแล้วพี่น้อง บัดนี้จะตั้งใจอัพคลิปพี่น้อง จะตั้งใจถ่ายคลิป ถ่ายอีหยังเลย <laughs> พี่น้อง อย่าลืมเด้อ ฝากชมคลิปกันเด้อจ้า พี่น้อง มีหยังกะเบิ่งกะชมกันเด้อพี่น้อง อดเบิ่งอดชมกันไปพี่น้อง ถ้าคลิปใดเป็นตากดไลค์กดแชร์กะกดแชร์พี่น้อง บ่พอกดไลค์กะหลับหูหลับตากดไลค์ไปพี่น้อง สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้อาหารเกิดพี่น้อง กองประชุมมีอยู่หน้าเฮา แคมทางเลยพี่น้อง ไม่รู้ว่าของใคร ไม่รู้ว่างัวใครพี่น้อง มาล้มที่นี่ เขาก็จัด
มาแล้วดาวนะ
มันบอกว่าให้ใส่ตู้ไว้ให้ลงเกี่ยวข้าวเลย ขึ้นแต่ ให้พ่อใหญ่โพได้ถือเมือเลย ถือเมือ
บ่ บ่ บ่
เออ ยายเขาออกมาเอง
ไป เอาเมือหัวเดือนได้นี่ บ่ทันเมือ
เออ
ไงนี่ไปปั่นข้าวปลาในหน้ารถเลยพุ้นแล้ว แล้ว
เออ ปั่นข้าว เออ เออ บ่ต้องให้เขาออกมาเองเขา
เรียกมาเด้อ ยันมา มา
สดๆ เลยจ้ะพี่น้อง ปลาถั่วแพ็คตับทงยาง
ยัง
ยังเสียนคือหน่อยแท้วะ
มึงคนสวยนี่นะ นี่ยังอยู่ตาดู
ตัวงัวน่ะ งัว มันบ่หนา
เดี๋ยวโทรหาแพทย์เนี่ยมาหาอยู่นี่
พี่ดาชายใหญ่โก้เป็นชาวบ้านเขาอยู่พี่
แม่นความ
บ้านเฮาพี่บ่
เนาะ ขังน้องกับปันกับสันมัน เดี๋ยวพ่อบ้านมันจะเคาะเป็นได้
เออนะ เกี่ยวเนี่ยเด้อ เกี่ยวเด้อ เกี่ยวเด้อ ทางนั้นเกี่ยวเด้อ ดูเด้อ
มา คิดมา
อันนี้
หนาวตีนกินไปห้อง
มา เอา
มาไว้
ตัวนี้พันออกกันเลย
เอาออกเลย
คำสั่ง
มาพวกปอดมันนะ
ไม่พาเคิงแล้วไปขาทิ้งว่ะ
โอ้ ปอดตัวนั้นไปปาด
เขาก็เป็นหัวบ้านผู้ที่เจ็บอยู่ดอก เจ็บทันแบบนี้
เจ็บนี่ไหนไป
พ่อบ้านโก้ พ่อบ้านจ้อยนั่นห้องบ่
เออ เป็นแล้วเป็นพ่อบ้านไงเขา
เอ้ย เอาแล้ว
เอาขึ้นสามคนครับ เหลือขอพ่อบ้านบางเนี่ยเหรอ
แล้วก็อันพ่อบ้านอันนี้นำบ่ดีบ่
พ่อแทน
เออ พ่อบ้านแทน
น้องเพียรไงพอดี
อ้าว น้องเคียนก็อยู่ใกล้กันเนาะ
โอ้ มันสามก้อนเท่าดิ
อืม
มันบ่คู่กันบ่เห็น ผักแค่อันกระดูกมันก็
ฮะ นั่นนี่แหละมันจึงได้กินหมดทุกคน
<laughs> โอ้ย พ่อบ้านโพเห็นละบาดนี้
ทำไม่ได้
เบอร์มันหายากเลย ตัวมันโพ เฮ้ยนี่จัก
บ่ยากเลยคนได้สิได้ปันเขาซั่น
ไปฟันเขาแล้วเนาะ
บ่ไปปันเขาเขาให้นะบ่ได้ เขาโทรหา
เดี๋ยวช่วย
ใช้หมาหนึ่งนี่เฮ้ย
อยากนะ
หมาอันนี้ เอาไปเนาะ จะกินกินได้เฮ้ยจะว่าบ่กินได้
อีห่อนะบัดซอยกินมันคือบ่เห็นกินเบิด
เอาไปนั่นเนี่ย
กินมาแล้วเหรอคือแบบ ปลามาห่าง กินเบิดอย่างนี้เจไปแล้ว
มันต้องยานเนาะ โอ้โหดีเป็นง่ายได้เลย จับมาจอยฉันจอย
มันจะพอป่ะ เดี๋ยวไปทำมาป้าสิแล้ว มันมีครบหมดแล้วมัน
ส่งบ้านส่งวัด
แล้วแต่พอเด้อเรื่องวัดนะเด้อพอมันเด้อ
ห่วย
ผู้ขายไปช่องบ้านได้นี่
เอาแล้ว แล้วแต่แล้ว
อ๋อผู้เขาผู้ขาย
ได้ก็ได้นะบ่ได้ค่าทาง
เจ็บนะลูกเจ็บนะ
เกี่ยวแล้วผู้ขาให้
นี่
เจ็บดากดิ
พิษไผแต่ว่า
อ๋อ
บ่พิษแต่ยา
สองวัดสองบ้านบ่นี่
บ่ให้บ่
สองวัดสองวัด
บ่ให้จักคน
ได้ไหน ตำราอะไรมันแน่
เชกัน
ที่คันแห่เขากำลังว่าไม่เขาก็เลย
บ่พอเท่าไหร่หรอกบ่
เขาเฒ่าเขาตายกินไม่บ่เห็นเขาก็หูจัก
จุคาโคงพี่น้อง
ให้จอย แม่ท่านนายนะมาแล้ว
เจ้าอย่าปากไรลูก จะล้มหัวเข่าจะสิเจ็บอีกนะ ไปได้พอเกี่ยวข่าวฮอดไส้แล้วเสร็จแล้วแหละ
ยัง
คือได้รถคักแท้
เขาเลยจัดการเนี่ยจะดึกเช้า
อืม
กินข้าวเช้าแล้วออกไปหางานบัด แต่เริ่มต้นแต่บิดมันก็มาปาไว้นี่แหละ มาปั่นมาตัดในเฮือนนี้ หลานมาตะเดินแย่งพุ่น
มาตัดอันเขานี้
เกี่ยวแนวเกี่ยวนะ
คือบ่เฮ้ย
จักเกี่ยวขอห้อยไผเฮ็ดของไผก็ว่าบ่เป็นอยู่นี่
มันคักอันกว่าอันรถดูดอยู่ฮะว่ะ
จัดอยู่ หัวตัวมือตัวตีนวัน
มันได้เพื่องมันนำ
จักคัก
คักแล้วก็ไข่เด้อ
เบิ่งก็คักอยู่
เขาซื้อหลาย
หักแม้กันเขาบ่ได้ลบ
โอ้ยน้อง
อืม มันเขาล่มก็หายมือ
เกี่ยวเอาแล้ว
เขาล่มก็
เขาล่มก็บ่ตัดบ่
นั่นแหละจังหวะน่ะ
เฮ็ดหนาว
แม่นเฮ็ดกับคนเกี่ยวเอาเขาเห็นนั่นแล้วมันนี่
หมุนหมดแล้วเฮ้ย
เขาประจันวาน โอ้ มันเป็นคนจักมื้อจ้ะวะ หน้ามันช้ำ ขี้พูดบ่อยู่ บ่จอย
พวมสิตกพูดพี่น้อง
หมอนั่นเกี่ยวคราวเดียวแล้วหรือบ่
เห็นแล้วเขาได้ไปนะ คือคำหายังบ่ได้ บ่ได้ แต่ต้นสุกนั่น ตกตัดแล้วนี่ ห้วย สามมื้อ พวกมันนี่ห้าคนนี่
จักพูด
แล้วเนี่ย
หาบ่หำ
ท้องหน้าจะได้พูด
สี่ สอง สี่ ห้า เออ
ได้มาใส่หมวกกันน็อกบ่
ห้วย
ฮะ
เบิ่งเด้อพ่อเด้อ
นี่เรียกบ่เอาเนาะแล้ว
หาหมอซ้ำหน่อยพอไป
เขาแล้วจะเอา
ไปไหมฮะ
ซ้ำสิวเด้อ เด้อ ถามแม่เด้อ แม่อยู่บ่
เถียงในหน้ามัน
ว่าก็จะที่มัน
ปั้นให้วะ เอาน้ำใส่แล้วฮะ สิปั้น ปั้นให้แล้ว
บ่เท่านี้บ่คนครัวนี่
ว่าซั่นนะ
ใส่ตู้นาอนามัยให้เราเฮ็ด
คือว่าหูบ่ได้วางซ้าย คืออึด คือบ่ได้หลายปานใด
โอ้ สนั่นนะ
โอ้ย ผู้มา
ไปสุดงานการสร้างไปไปก่อน
มื้อนี้ต้องใช้ก็จะพาหัวหน้าไปกิน
โอ้ย เอาอันเดียวก็พอหาม
คนก็คือหน้า
วันที่ 13
วันที่ 10 ปลายเขาอะ
13 บ่
กินมื้อไหนเขา
พ่อจอย
ฮะ
วันที่ 13 นี่เนาะ
เออ เขาบ้านผู้จักกันดอก
โอ้ ใช่เหรอ ไปใส่
กินมื้อไหนเขา
ทางว่าสบาย
6,000 โอ้ย กูจะถ่ากินแม่มันสิบ่วะ
ผู้พี่น้อง
เห็นอะไร
ป้าดตก
แม่มันน่ะ ว่ากูสิซื้อของมันจะบ่รู้มันนี่วะ บ่ซื้อจะได้อะ
ตกแล้ว
เอามา ตกแล้ว ไปเสียประกันภัยให้มันล่ะ ไปตาไปเลยละบัด ไปคูบกินมันน่ะหมด เรา
รอลุ้นพี่น้อง
เอามา มาโหลด พอเรากินโหลด ข้ามันไปเบิดเลยเท่านั้น
รอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะพี่น้อง ตึงขึ้น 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 ตึงขึ้น
ได้เบี้ยแล้วบ่ยายเอ้ย
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง อ๋อ โทรมาบัด แบ่งอีกพูด 500 500 ได้บัดนี้เนาะ
บ่แบ่งดอก
พอเอาเลยบ่
เอาไปเลย
ยังเหลือยังเปีย
ละลายเป็กเลย เออ พอละ
ขาโค้งพี่น้อง จุๆ ป้า ถ้ามันพูดเท่าใดนี่นะ กระดอแท้ อีพ่ออีแม่ข่อย
ได้ธรรมดาเนาะ
อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
แม่นเฮ็ด แกไปเฮ็ดนั่นพูด 500 เฮ็ด
บ่ มันบ่
เอาเบิดเลย เอาเบิดเลย เอาลงไปบัดนี้ นี่ลงไปเลยนี่
ยังหนัง
ยังหนังยังนิ่งมาเลยน้องเอ้ย
ยังใส
ใส่ขี้ชมกูบาดนี่
โอ้ เท่าไหร่วะ นี่
เออ เข้ามาหน่อยไหม
เอ้ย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 
พวกงัวเมื่อสังฆทานเมื่อนสังฆทานเขาเมา
ยังหมดแล้วยังหมดแล้ว
เล่นกันไปล่างแล้วกี่ชมนะนี่จะมาจมกูโอ้ย
มันตีกลางสีสมบ่
เออคนมักกี่ชมเลย
โอ้ยกินอย่างเงี้ยซะ เห็นแล้วนะประธานลีจะกินนะ
จูอีกแล้วพี่น้อง
บ่ให้ล่างได้ไปเลย
จูตับจูตับจูตับ คาโคงคาโคงคาโคง พ่อใหญ่โพ
โอ้มันเสียรสชาติมันออกไปแล้วเนาะ จมในแล้ว
อันแล้วเดี๋ยวบอกน้องอ้ายดู อย่าพาเอาหำ เอ้าผู้ใหญ่จับเอาอยู่นะ พูดละ1,000 บาทพี่น้อง1,000 บาท1,000 บาท อาหารเกิดอาหารเกิด
แต่ไปล่างคนนี้เงี้ยเขาเฮ้ยเขาเอาแบบนี้มันไม่ได้ว่ะ
ตัวป่วนจากไทยตัวป่วนจากอันนะพี่น้อง
ไปละมาแล้วพ่อมาอยู่หาอยู่
หายัง
บ่มันจะมันน่ะอย่างแบบนี้รถ
เอากดร้านเอามาละเด้
ฮะ
<coughs> นี่มาจอยไ
ไปยังสิ
ล่ออกจากทุ่งยางกับทุ่งยางมันง่ายก่อน
ฮะ
ไล่ออก
แล้วคนนั้นบ่
แม่นเลย
อ้าว
ไปก่อยอีกแหละโพซ่อนซ่อน
ไว้ดีเลย
ร้านก็ผู้อยากเปิดเพลงกับพี่น้องเอ้ยติดลิขสิทธิ์ของแม่ของป้าละตายแหละ มอนลินขี่
เราจะสั่งได้
เอาภาษาพูดได้ก็อ้าวบ้านี้
ยังมาแล้ว
บ่ทันแล้วเนาะ จังไหนได้พี่น้องมาบ้านี้ แหน่แตกกันเบิดแล้วบ้านี้พี่น้อง
ว่าได้จะบุคูก็ดี
โอ้โหเห็นดีเขาบ่ได้นะเราก็ได้
เอาของถามเลยดิเอาแต่เขาเอาเท่าไหร่ มึงกินแล้วนี่กูบอกเขาแล้วเลยนี่
ไปมึงไปกูหาแล้วเอามามา
เออ
บ่พอกันบัดนี้พี่น้อง
ลืมเลย
เลือแต่แล้วบ้าน
อะไรสิมือแล้วบ่น่ะ
ไปแล้วพี่น้องแยกย้ายกันเติบโตไปแล้วบ่พอกันคลิปใหม่พี่น้อง
ไม่เขามาแล้วเลยบ่มองให้เลย
หาสา
ได้หู <laughs> ไปเลยจ้าพี่น้อง
ฮะ